กลับมา
โครงการ พช.เดินดินกินกลางทรายปีห้าเจ็ด
เราจะทำ อย่างซื่อตรง
เป็นแนวทางการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การนำของพัฒนาการจังหวัด นายอภิเชษฐ์สิงห์แก้ว ที่แปลงแนวความคิดของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ประชาชน
นายอภินันท์ซื่อธานุพงศ์
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
พัฒนากรต้องเดินดินเข้าพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ และน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าใจเข้าถึงพัฒนา
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
และเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาชุมชน
ไม่อาจให้สายไปต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
การจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชน พช.
เราจะทำอย่างซื่อตรง
เดินดินกินกลางทรายปี ห้าเจ็ด ได้ดำเนินการมาแล้วจำนวนสามครั้ง
ขอแค่เธอจงไว้ใจ
ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่
และศรัทธา
ยี่สิบสี่เมษายน สองห้าห้าเจ็ด
แผ่นดินจะด
ณ บ้านไพรเรียบ
ีในไม
หมู่หก ตำบลนากะชะอำเภอฉวาง
่ช้าขอคืนความสุข
ครั้งที่สองเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายน
ให้เธอ ประชาชน
สองห้าห้าเจ็ด ณ สถาบันการเงินชุมชนบ้านวังไพรหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเขาโร
วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้
อำเภอทุ่งสง
จะขอสู้กับอันตราย
ครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาย
ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย
น ณสนามหน้าโรงเรียนชุมชนวัดท่าลิพงษ์
นี่คือคำสัญญา
หมู่หกตำบลสระเกต อำเภอเชียรใหญ่
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร
กิจกรรมที่ดำเนินการ
โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง
การจัดนิทรรศการ คลินิกกทบ กขคจ ออมทรัพย์ การสาธิตอาชีพ
เราจะทำตามสัญญา
การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน
ขอเวลา
จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
การแข่งขันกีฬา นันทนาการ รับประทานอาหารร่วมกัน
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
โครงการพัฒนาชุมชนเดินดินกินกลางทรายปี ห้าเจ็ด กำหนดจัดกิจกรรมเดือนละหนึ่งครั้งตามโซนปฏิบัติงานคือโซนเขาป่านาเล
เราจะทำตามสัญญา
ทำให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนองค์กรเครือข่าย
ขอเวลา
และผู้นำชุมชนได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงาม
และทำให้กิจกรรมพัฒนาชุมชนได้รู้จักเผยแพร่สู่ชุมชน
จะคืนกลับมา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ